มาถึงพรมเขียวเมื่อสักครู่อาจารย์ได้อธิบายไปแล้ว
อ่าเป็นการยินดีต้อนรับเชื้อเชิญให้พลังเนี่ย เข้าไปสู่ภายในอาคารบ้านเรือน
อือฮึ
ซึ่งในลักษณะการวางเนี่ยข้างนอกเราจะเห็นวางขวาง
ครับ
อ่าแต่พอข้างในเข้ามาเนี่ยจะเป็นการวางตามยาว
อือฮึ อือฮึ
นี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ฮะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการรับพลังด้วยสีแดงส่งพลังต่อด้วยสีเขียว
อืม แต่เห็นบอกว่าตรงนี้มีความสำคัญอีกพิเศษอีกอันหนึ่ง
ครับใต้ใต้พรมนี้
ครับ
ใต้พรมนี้ปกติแล้วเนี่ยก็จะมีเคล็ดเหรียญจีนครับเคล็ดเหรียญจีนนี้เป็นเคล็ดที่เรียกว่าเหรียญหนึ่งหกแปด
อือฮึ
นะ
หนึ่งหกแปด คือ
หมายถึงมีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญนะบนถาดนี้
อือฮึ
ซึ่งติดติดแน่นเอาไว้นะครับเวลาที่ จะเข้าจะออกเนี่ยเราก็จะเดินผ่านแล้วก็เหยียบไปบนบนพรมซึ่งอยู่เหนือ เหรียญจีนนี้
ทับเหรียญไว้ อ่าฮะ
ครับการก้าวย่างไปบนเหรียญหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญนี้นะฮะซึ่งทั้งหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญเนี่ย เป็นเหรียญ เป็นห้าจักรพรรดิที่รุ่งเรืองที่สุดใน รัชสมัยของราชวงศ์หมิง
ครับ
ราชวงศ์ชิง
อือฮึ
ครับ ก็นำเอาความเจริญรุ่งเรืองมาโดยหงายเอาทางด้านอักษรสี่ตัวนี้ขึ้น นะทั้งหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ในความหมายนะหนึ่งก็คืออย่างที่บอกนะคือความมั่งคั่งร่ำรวยโดยเน้นไปที่ความมั่งคั่งร่ำรวยของคนที่เป็นข้าราชการ
ครับ อือฮึ
ฮะหกนี่ก็เป็นความมั่งคั่งร่ำรวยอีกเหมือนกันแต่เป็นความมั่งคั่งร่ำรวยของคนที่อยู่ในเครื่องแบบ
อือฮึ
คนที่อยู่ในคำสั่งก็คือทหาร
ครับ
หรือคนที่ทำหน้าที่เสี่ยง
อือฮึ
ฮะแปดนี่เป็นของพลเรือนธุรกิจนักธุรกิจพ่อค้าโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นหนึ่งหกแปดนี่คงไม่ไม่หลุดไปจากไหนละ
หมายถึงตัวผู้อยู่อาศัย
ครับ
ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรคุณรวยทุกทางแน่
ใช่ครับ
อือฮึ
เพราะว่าแปดนี่ก็คือครอบครอบครองหมดแล้วคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแปดก็เหมารวบ
อือฮึ อือฮึ
หนึ่งหกแปดนี่เป็นสัญญาณที่สำคัญที่สุด
อือฮึ
แล้วเมื่อเมื่ออยู่วางในลักษณะนี้มันยังมีคำกล่าวที่ว่าออกไปเนี่ยให้ได้งานกลับมาให้ได้เงิน
อืม นี่ นี่คือสัญลักษณ์ของเหรียญนะฮะที่วางอยู่
ค่ะ
แต่จำไว้อย่างนะครับว่า สิ่งของเคล็ดวัตถุต่างๆที่คุณจะนำมาใช้ต้องแน่ใจก่อนว่ามีการล้างพลัง
ใช่ครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเขา แทนที่จะให้ความเป็นมงคลแก่เราเนี่ยเขาก็อาจจะให้ความเป็นอัปมงคลแก่เรา
อืม
เพราะของทุกอย่างเนี่ยมีการปลดปล่อยพลังอยู่ตลอดเวลาแต่สำคัญว่าพลังที่เขาปลดปล่อยเนี่ยเป็นพลังที่ดีหรือเป็นพลังที่เสีย
ครับ อืม
อันนี้เราต้องการให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดความก้าวหน้าไม่ต้องการให้เกิดปัญหาหรืออุปสรรคเพราะฉะนั้นเราต้องให้แน่ใจว่าสิ่งที่เรานำเข้าบ้านมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ครับ